ทางที่ดีที่สุดคือทางตรง นะไปแป๊บเดียวก็ถึงแน่นอนข้างหน้ามีแม่น้ำ มีจุดข้ามด้วย เราต้องไปทางนั้น กูไม่แน่จริงแต่กูแน่นอน ระยะทาง 4.2 โลด้วยทางตรง โอ้ นั่นแหละครับท่านผู้ชม เอียดโอ้โหแล้วกูจะพังแล้วเนี่ยตอนนี้ โอ้ถอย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  ซ่อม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  จะพัง โอ้กระตุกกระตุกกระตุกจัดกระตุกจัดด้านนี้ กูไม่แน่จริงแต่กูแน่นอน ทางซอกนี่แหละคือทางที่ดีที่สุดไปเร็วที่สุด มันผ่านได้ เงี้ยวนี่ ใจเนี่ย โอ้ ข้างหน้าป่าทะลุป่าไปเลย เต็มที่ 3.4 โลระยะทางมันก็แค่น้ำพริก เจอป่าทะลุป่าเจอน้ำทะลุน้ำโอ้โอ้โอ้กระตุกมากเลย โอ้ โอ้ นั่นแหละนั่นแหละ มาว่ามา ว่ามา มีอีกไหมเฮ้ยรอได้เว้ยนั่นแหละกินเข้าไปอิดอะกินแม่งให้หมด เอามันให้หมด นั่นแหละ แป๊บเดียว โอ้ โอ้โอ้กระตุกโอ้โหรถลอย โอ้ โอ้ติด โอ้ข้างหน้ามีบ้าน ทะลุบ้าน <laughs> อะไรวะ เมื่อก่อนมันทะลุได้นะไม่ทะลุเฉยเลย เอาทะลุเอาทะลุเอาเลยเดี๋ยวนี้ กูไม่แน่จริงแต่กูแน่นอน มาทางนี้ ข้างหน้ามีน้ำ เจอน้ำทะลุน้ำ วู สะดุดไหลอีกอะโอ้ไปเรื่อยเลย เอาดิ นั่นแหละ <laughs> วู แม่ง เอ้ยรถดิฟไอ้น้อง ทางนี้แล้วกัน ชนผีอุ้ยกระจาย คือ ดีนะเตรียม repair kit มาเยอะ เตรียมมาเพื่อการนี้แหละ ภารกิจรับสกไกลเลย7 กิโล ไม่แน่จริงแต่กูแน่นอน มา เออนั่นแหละ ตอนนี้ก็ที่เหลือกลับบ้านอย่างเดียว โอ้ย โอ้เสียงปืน วุ้น วุ้น เออนั่นแหละทะลุป่าไปเยี่ยมปลอดภัยแล้วเว้ย โอ้ แจ่มแมว เฮ้ย กูไม่แน่จริงแต่กูแน่นอน ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ โอ้กระตุกมากกระตุกมากจ้า ขอ mark บ้านหน่อย เอ้ยเรา mark ไปแล้วเนาะ โอเค mark ไปแล้วไปเลยจ้า ผีหลอก ข้างหน้าภูเขาทะลุภูเขาไป <laughs> ใครก็ทำกัน คนอื่นเขาไม่ทำแต่เราทำมา งอดิ ทะลุภูเขาอะดิ ข้ามเลยหมดยิ่งกว่าฟอร์ดเรนเจอร์เออนั่นแหละเกือบชนเฉียวไปหน่อย โคตรมันมอไซค์เกมนี้ วุ้น วุ้น ไปเลย วุ้น โคตรมัน ไม่แน่จริงแต่กูแน่นอน แน่นอนเลยน้อง เอ้ยเฉียวหินนี่ดวงดี เออ นั่นแหละบิน เอออย่าพึ่ง oversteer อย่าพึ่ง oversteer เออนั่นแหละ ลงไปก่อนไม่น่าถึงโอ้โหโคตรมัน มันมาก อีก500 เมตร เฉียวหินไม่เฉียวหรอกชนเลย ว่ามา ว่ามา ไปเลย สุดยอดรถมอไซค์ ขับมันที่สุดเกมนี้ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ เฮ้ย <laughs> เรียบร้อย สิ้นสุด ไปเข้าบ้าน ซ่อมรถก่อน เติมน้ำมัน เก็บ <laughs> เก็บเลย เปิดประตูครับ เย้ เคลียร์ครับ โอ้กระตุกกระตุก ไปทำหน้าที่ของเราต่อ ลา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  เอาอุปกรณ์ไปใส่ เรียบร้อยครบครันคุ้มค่า เย้